ทุกคนคะ
จิ้มกับน้ำ
เมนูนี้ทุกคนต้องได้ชิม เดี๋ยวมายจะเอาไปให้น้องๆในกองชิมกันนะคะ แล้วดูซิว่าปฏิกิริยาแต่ละคนจะเป็นยังไง เริ่ม
ก่อน
ไม่เอา
เร็ว
นะยาเนี้ยมัน
เดี๋ยวชิมก่อน
มันกินยังไงอ่ะพี่
เดี๋ยวก็เด็ดครึ่งนึงเอาเอา
กระเพาะแรง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไออีกอันนึง
แรง
อันมันเหลือก้านแล้ว
วอทาเลน
ใช่ใช่ใช่
ยาจากกระเพาะนะ
ใช่แล้วก็จิ้มกับน้ำพริก
นี่
แต่หนูไม่รู้พักหลังพอกินยามากๆ
<laughs>
เอาให้ป้ากับหมา
ป้ากินเลยไหม
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาย้ายไป
มา
โอ้อร่อย
มา มาลูก
เฮียไม่กินข้าวเหรอ
มา
ยศยศหันหน้ามาฝั่งนี้ไปไหน
โอ้
อะไร
แล้วมึงแดกก้านแข็งๆทำไมวะ
อะไรยศ
เขาให้แดกแต่ใบ
โอ้พี่อะไรยศไปไหน
นี่ไง
ยศไปไหน
ก็เอายาตามมากินก่อนก็ได้วอทาเลน
เมื่อเช้าหนูกินไปแล้วเม็ดนึงแต่หนูกินยาแค่ผลไข้เอา
ยศพูดจะดีคนต่อไปใคร ใครดียศ ใครใคร
ไม่ดีไม่ดี
เอาทีมทีม
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ไอ้นี่รู้จักแม่เลย
ยศไปป้อนยศยศ
แสดงว่าเยอะไม่รู้จักเหรอ
โชว์ไปบอกผมกินหมดแล้วครับผมกินหมดแล้ว
ไปป้อนนี้ทีมถือไปทางจานแล้วถือไปทางจาน
ไม่กิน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 
ขนาดมะระมันยังไม่กินเลยสะเดามันจะกินได้ยังไงทีมอ่ะ
กอง
ให้เจมส์ให้เจมส์กินไหม
เจมส์รอพี่ว่าเจมส์กินเพราะว่าเจมส์กินได้
เจมส์
เจมเป็นคนเหนือ
เพราะว่าเจมส์คนเหนือนะเพราะว่าเป็นคนเหนือนะเจมส์มันกินเห็นไหม
อะไรของพี่อ่ะ
มาลูกมา
นี่
นะ
นี่
ท้อง
ใช่อีก
แม่
เป็นไงอร่อย
ก็ไม่ได้ถึงกับชอบแต่ก็กินได้
เฮ้ย
เจมส์รู้ทำเยอะป่ะ
นั่นก็
มันก็ขม
อ่ะยศพี่ตองยศยศตอง
ตอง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 
เคยกินแล้ว ไม่เอา
ก็กินแล้ว
เมื่อกี้เอาไปต้มมาแล้ว จะดูว่าจะขมอีกไหม ถ้าขมไม่ใช่แล้ว
ขมไหมดีขึ้น กินได้
อืมได้เมื่อกี้ขมมาก ต้มแล้วไม่ขม แต่ทุกทีมาจะกินดิบได้ เม็ดมันจะเล็กๆ แต่มาว่าเม็ดมันแก่
อ่ะมาก็แบ่งไปครึ่งหนึ่งไปต้มมันก็ได้
มากิน
แต่ก็ขมว่ะ
มากินโชว์อีกทีหนึ่งสิ
แต่ก็ขมว่ะ
เนาะ
โอ้แหละดี
ไปยัดปากหมาจะได้เงียบไง
อ๋อขอ
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าปฏิกิริยาทุกคนเป็นยังไง ไม่มีใครกินได้สักคน ใครกินได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มานะคะ
หมาว่ามันไม่ใช่สะเดา
หมามันก็เป็นสะเดาอ่ะ
สะเดาปลอมเหรอพี่
สะเดาปลอมสะเดาเถื่อนสะเดาป่า
เฮ้ยมนกินได้ ก็ขมปกตินะ พี่มะเขือพี่ไป
เออ
ใครกินได้เม้นมาครับ
ไหนเนี่ย
ใครกินได้เม้นมานะคะ ใครกินไม่ได้เม้นมานะคะทุกคนไปแล้ววันนี้พวกเรา
พี่มะเขือพี่หายไปไหนอะ
มะเขืออยู่ในนั้นแหละ
ขอตัวบ๊ายบายวุ่นวาย
ไม่หาไม่
งม
มาก
เจอ
งม
กองนี้วุ่นวายมาก
ทำไมเป็นองุ่น
งมมาหาสมบัติ
เป็นองุ่นจิ้มน้ำพริกเหรอ
ใช่
นี่